สถานที่ทำชั่วไม่มีสถานที่ทำผิดไม่มีเรื่องธรรมะ นะ เราจะไปทำชั่วอยู่ที่ไหน คนทุกๆคนมันชอบเห็นอย่างนี้นะไปหลบๆทำซะบางทีมันคิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้นมา กลัวพ่อจะเห็นกลัวแม่จะเห็นกลัวครูจะเห็นกลัวนักเรียนจะเห็นอะไรเนี้ย ไปแบบทำซะข้างๆซะที่คนมาเห็นเนี่ย นะ แอบทำอยู่คนเดียวไม่รู้ว่าทำอะไรทำผิดๆเนี่ย กลัวคนจะเห็นกลัวครูจะเห็นกลัวนักเรียนจะเห็นกลัวพ่อแม่จะเห็นกลัวคนอื่นจะเห็น หากว่าจะทำความชั่วอย่างไรอย่างหนึ่ง คิดอย่างนี้ ก็นี้ไปหาสถานที่ไม่มีใครเห็นเราก็ทำแล้วก็นึกว่าไม่มีใครเห็นเราก็ดีใจเนี่ย นี่คือคนโง่เป็นอย่างนั้น ทำไมคนจะไม่เห็นแหละใครเป็นคนทำ ที่ทำไม่ใช่คนอยู่ ฮะ เราไม่ใช่คนเหรอ นี่มันดูถูกตัวเราเกินไป ไปหาที่ไหนคนไม่เห็นถ้าเราทำ หลบไปทำคนเดียวไม่ให้ครูเห็นได้ไหมไม่ให้คนเห็นได้ไหม จะอยู่ในดินฟ้าอากาศที่ไหนก็ตามเถอะ ที่รับมันไม่มีแล้วนี่ถ้าเราเป็นธรรมะ ฉะนั้นคนรู้จักธรรมะแล้วจึงไม่กล้าทำความชั่ว ในที่รับและที่แจ้งต่อหน้าหลับหลังไม่เคยทั้งนั้นแหละ ที่ไหนมันรู้ทั้งนั้นเนี่ยนี่มันเป็นอย่างนี้ธรรมะไม่เป็นอย่างนี้คือทำความผิดไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ทีนี้พวกเราทั้งหลายนั่นทุกๆคนนะซึ่งเป็นนักเรียนนะให้เข้าใจว่าในเวลานี้เราเป็นลูกคน นะ ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สักขนาดไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าความฉลาดยังไม่พอ ไม่พอความฉลาดไม่พอ อย่างวันนั้นก็ไปในวังเจ้าฟ้าชายเข้ามาเฝ้า ท่านเรียนว่าจะทำยังไงลูกชายมันใจร้อนคนอายุขนาดนั้นมีความรู้ก็จริงแต่ความฉลาดไม่พอ อาตมาก็ตอบว่าจริง ความรู้มากแต่ความฉลาดไม่พอเพราะว่า อายุ วัยเรายังไม่ครอบที่สูงแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ทุกคน แต่ก็ให้ทำเพียรไปให้นั่งสมาธิไป ให้อาศัยธรรมะเรื่อยๆไป ท่านว่าร้อนลูกชายนี่ใจร้อนมากจะทำยังไงดี นะแอบยิงธรรมะเรื่อยไป อย่าตามใจเจ้าของเกินไปให้ระมัดระวังตัว แต่ว่าอายุมันครอบขึ้นมาสูงแล้วมันค่อยเป็นไปความฉลาดมันเกิดมีมาเองมัน อย่างพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละ เด็กๆเนี่ยอายุรุ่นนี้รู้เท่าไรก็ช่างมันเถอะ แต่มันไม่ฉลาดที่จะต้องทำนั้นมันก็ยังมีอยู่นั่นเอง มันขาดอุปกรณ์หลายๆอย่าง บัดนี้เราเป็นลูกคน นะ เราก็ไม่รู้ว่า พ่อแม่เราเป็นยังไงพ่อคนแม่คนเป็นยังไง เดี๋ยวนี้เราเป็นเด็กว่า ผู้ใหญ่เป็นยังไงอย่างแท้จริงเราไม่รู้จักบัดนี้เราเป็นนักเรียนนะเราเป็นผู้เรียนหนังสือว่าหน้าที่ของครูอย่างแท้จริงนั้นคืออะไรเรายังไม่รู้ นะ ทุกคนยังไม่รู้ เพราะว่าเรายังไม่เคยเป็นครู เรามีคือยังไม่เคยเป็นพ่อแม่คน พ่อแม่คนเราก็ไม่รู้จัก ตามเป็นจริง เพราะเราเป็นลูกคนอยู่เรายังไม่เคยเป็นครูเรารู้จักครูแต่ไม่รู้ถึงครู มันเป็นซะอย่างนี้ เหมือนกันกับเราเห็นคนแก่ ไม่รู้จักคนแก่นะ เห็นคนแก่ไม่รู้จักคนแก่ เห็นแต่คนอื่นเขาแก่เราจะแก่อะไรก็ไม่รู้เรื่อง นู่นเมื่อโน้นเมื่อฟันนะมันโยกนะคนแก่เป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเมื่อหลังงองอมก็คนแก่เป็นอย่างนี้ เมื่อเราเป็นหนุ่มอยู่ไม่รู้จักคนแก่ รู้แต่ว่าไม่รู้เห็นคนแก่ไม่รู้คนแก่ ถ้าเราเป็นคนแก่รู้ละทีนี้ ตาก็ไม่สว่างแล้วหูก็ไม่ได้ยินแล้ว หลังก็ง่อมไปแล้ว นะ รู้แล้วอ๋อคนแก่เป็นอย่างนี้ ไอ้คนหนุ่มนั้นไม่รู้จัก แต่คนแก่บรรยายถึงเรื่องคนหนุ่มนั้นรู้จักเพราะมันผ่านมาแล้ว อย่างนี้ทุกอย่างไอ้ความฉลาดที่มันมีอยู่ในใจของเราทุกวันนี้ไม่พอ ไม่พอ ฉะนั้นบัดนี้เราเป็นเด็กนักเรียนต่อไปเราจะได้เป็นผู้ใหญ่ได้เป็นครู เป็นคนสอนคน เราจะต้องพยายามสอนตัวเราเก็บทุกสิ่งทุกอย่างแต่เราเป็นนักเรียนขึ้นไปเป็นจนตลอดเป็นครูให้รู้จัก วิสัยเราเป็นเด็กยังไงเป็นนักเรียนอย่างความรู้ทั้งนั้นแหละ นี่ขึ้นไปนี่นะ วิธีการเรียนการสอนคนเราสอนคนทำไมคนไม่เชื่อเรา พูดกับนักเรียนนักเรียนก็ไม่เคารพไม่ค่อยเชื่อเราว่ายังมีเหตุอยู่ ว่ามันมีอะไรไหม มันจะต้องมีอะไรอยู่ ไอ้ครูไอ้นักเรียนไม่เคารพเรา พูดไม่ค่อยฟังเรานี่เรามันมีอะไรอยู่ มันมีอะไรอยู่ ในตัวของเรานั้น ที่ยังไม่พร้อม เราควรแก้อันนั้นเสีย นักเรียนการเรียนเรายังไม่ดี อยู่สอบไม่เคยได้ดีความรู้ไม่ดีนี่มันเพราะอะไร ไม่ใช่ว่าบุญวาสนาบารมีของเราอะไรหรือ การกระทำเราเป็นยังไงการเรียนเราเป็นยังไงการขยันเราเป็นยังไง การเคารพในการศึกษาเราเรียนเราเป็นยังไง อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องไปหาผูกดวง